สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทาง FC หมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าหน้าแตกยับเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หมอลำสาวหน้าแตกยับ หลังเห็นหลักฐานคลิปนี้ FC ลั่น อายไหม ป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ เป็นประเด็นดราม่าจนได้นะครับก็คือหลังจากที่ทางน้องคอปเตอร์นะครับ เพิ่นได้เข้ามาไหว้นะครับ มาขอโทษมาขอขมากับทางบอสบิ๊กนะครับ แต่นะครับก็สิมีบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ทางน้องคอปเตอร์ก็คือก้มลงไปกราบนะครับกราบเท้าบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องกันเลยนะครับเฮ็ดให้ FC อีกฝั่งนะครับค่อนข้างบ่พอใจ แล้วก็เลยมาแซะมาว่าบอสบิ๊กนะครับ บอกว่า ให้กราบเท้าผู้ลือนะครับกราบตักก็พอแล้วมั้งถึงขนาดกราบเท้าเลยตีประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางเพจดังก็คือเพจ Lady พรทิพย์นะครับ เพิ่นเอาหลักฐานเอาคลิปมาเปิดให้เบิ่งเลยนะครับว่าอยากสิมาแซะมาว่าบอสบิ๊กแม่นบ่แต่ว่าจริงๆแล้วในคลิปนะครับ ก็คือบอสบิ๊กนี่บ่ได้บอกบ่ได้หยังเลยครับ แต่ว่าคนที่บอกก็คือเป็นบอสนกเนาะครับ บอกให้น้องคอปเตอร์ว่ากราบลงไปนะครับกราบกราบกราบลงไปเลยลูกกราบเท้าเลยประมาณเนี่ยครับเพิ่นก็บอกก็สอนน้องคอปเตอร์ก็เฮ็ดตาม ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่น่ารักเด้ครับ แต่ว่าแห่งมาแซะมาว่าบอสบิ๊กนะครับ เดี๋ยวผมอ่านของทางโพสต์ของทาง Lady พรทิพย์สู่ฟังนะครับ Lady พรทิพย์เราโพสต์ไว้แบบนี้ครับนะครับผมผ่านเพจนะครับ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามนะครับเราบอกว่า มาฟังชัดๆค่ะ อีปายานะครับ แล้วก็เป็นข้อความนะครับของ FC นะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่แซะบอสบิ๊กนั่นแหละครับ บอกว่าทำไมต้องกราบเท้า แค่ตักก็พอมั้งนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตปิดชื่อไว้นะครับ ซึ่งในคลิปนะครับก็ตามที่ผมบอกนะครับ เป็นคลิปที่ทางน้องคอปเตอร์กำลังไหว้บอสบิ๊กนั่นแหละครับ แล้วก็น่าสิเป็นเสียงของทางบอสนกนะครับ ก็บอกว่ากราบเลยลูกนั่นแหละกราบลงไปกราบเท้าเลยประมาณเนี่ยครับเพิ่นก็บอกด้วยความเอ็นดูประมาณเนี่ยครับพี่น้องซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับบอสบิ๊กเลยนะครับ เรียกได้ว่าหน้าแตกยับนะครับ อยากจะมาแซะมาว่าบอสบิ๊กนะครับ แต่จริงๆแล้วบอสบิ๊กไม่ได้บอกนะครับ เป็นบอสนกนะครับที่บอกประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ FC ท่านแรกเพิ่นคอมเมนต์ว่า ถ้ากราบตีนแล้วชีวิตเจริญนำพางานและเงินมา กูก็ขอกราบเพราะกูอยากรวยอยากมีงานนะครับ ถ้ามีคำว่าสุภาพก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็อ่านไปตามจริงนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ บอกว่า ไปอยู่กับคนดี สอนดี มีมารยาทก็ต้องแบบนี้แหละ อยู่ที่คนสอนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการชื่นชมนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า นะครับ คนที่ไปแซะนะครับทำให้ได้อย่างเด็กบ้างเถอะนะครับเผื่อชีวิตจะได้ไม่ตกต่ำไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้บอกว่า กราบเท้ากราบบนตักก็เคยเห็นทั่วไป โน่นถ้าเขากราบบนหัวมึง มึงค่อยดราม่าอีปัญญาอ่อนนะครับ เรียกได้ว่าหน้าแตกยับแล้วก็โดนฟาดกลับทันทีเลยนะครับสิเข้ามาแซะบอสบิ๊กนะครับ หาว่าเป็นอย่างคือให้เด็กน้อยกราบเท้าประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่น่ารักนะครับ บอสโนดเพิ่นก็บอกกระสอนนะครับ บอกว่ากราบเท้าลงไปโลดลูกประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ